ธุรกิจของเราเนี่ยเราก็ให้บริการขนส่งบุคลากรนะครับให้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็จะเป็นลักษณะของการรับส่งพนักงานแล้วก็เก็บรายได้จากทางโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเราก็อยู่ในพื้นที่ทางโซนภาคตะวันออกเป็นหลักนะครับในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ อืม อ่ะ ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพี่ปิยะ แล้วครึ่งปีหลังเรามีแผนยังไงบ้าง
ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้รับผลกระทบบ้างนะครับจากการระบาดโควิดแต่ว่าก็ยังดีกว่าในปีที่แล้วสะท้อนออกมาที่รายได้ของทาง เอ ที พี เราก็ได้มีการขนส่งให้กับพนักงานเนี่ยในอัตราที่คิดว่าน่าจะเข้าสู่สภาวะเกือบจะปกติแล้ว ถ้าดูจากยอดรายได้เนี่ยก็จะพัฒนาการที่ดีขึ้นประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองของปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม ทีนี้ในแง่ของครึ่งปีหลังแล้วคะ ภาพในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่ากลุ่มลูกค้าตอนนี้เริ่มกลับมาหรือยังแล้วเรามองแนวโน้มเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
เออต้องเรียนว่าสภาวะตอนนี้เนี่ยทำให้ในการมองได้ค่อนข้างยากเนื่องจากว่ามีสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับจากการระบาดของโควิด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นภาพโดยปัจจุบันเนี้ยทางโรงงานอุตสาหกรรมก็มียอดการผลิตที่ค่อนข้างดีในแง่ของธุรกิจแต่ว่าบางโรงงานอาจจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการมาตรการป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยออกมาพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่กระทบมาที่ทาง เอ ที พี เนี่ยก็กลายเป็นผลกระทบในในเชิงบวกแต่ไม่แน่นอนสักเท่าไหร่ก็คือเนื่องจากว่าการเดินทางเนี่ยมีการใช้นโยบาย Social Distancing ทำให้ต้องมีการเพิ่มจำนวนรถที่จะเข้าไปใช้บริการนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีพนักงานหลายท่านที่มีความวิตกกังวลก็ตัดสินใจที่จะเดินทางมาทำงานด้วยด้วยรถส่วนตัวก็มีทำให้จำนวนพนักงานที่เข้าสู่รายการผลิตเนี่ยอาจจะมีจำนวนที่ลดลงนะครับ
ค่ะ อืม
แต่อัตราการใช้รถเนี่ยก็ยังยังไม่ได้มีการลดลงมีการเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าต้องเพิ่มจำนวนรถแล้วก็ลดจำนวนผู้โดยสารต่อคันลงครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ ปัจจุบันนี้เราให้บริการรถเนี่ยจำนวนกี่คัน utilization เป็นยังไงบ้าง
คือในไตรมาสสามเนี่ยเราได้มีลูกค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นมาเริ่มตั้งแต่วันที่ เอ่อหนึ่ง กรกฎาคมนะครับทำให้เราต้องเพิ่มจำนวนรถเนี่ยเข้ามาอีกสักประมาณเจ็ดสิบคันยอดรวมทั้งหมดตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้รถให้บริการเนี่ยที่เป็นรถของบริษัทเองอยู่ประมาณสักห้าร้อยกว่าคันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรถที่มาร่วมให้บริการเราอีกสักประมาณเกือบเกือบร้อยคัน ผมว่าตอนนี้เราก็บริหารรถอยู่ใกล้ๆหกร้อยคันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้ในในใน คิว สาม นี่สิ่งที่น่าจับตาเนี่ยก็คือเรื่องลูกค้าใหม่แล้วก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเอ่อมันมันมันจะช่วยผลักดันในตัวของ เอ ที พี แบบไหนยังไงบ้างคะ
โอเคครับก็คือในแง่ของลูกค้ารายใหม่ที่เข้ามาก็มีลูกค้ารายใหญ่แล้วก็ลูกค้ารายย่อยอีกประมาณสักสองสามรายนะครับซึ่งตัวเลขก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะทำให้ในส่วนของภาครายได้ของเราเนี่ยโตขึ้นจากไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยผมว่าตัวเลขประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อันนี้ก็คือ
อืม ค่ะ
reference สถานการณ์ปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันการเรียกใช้รถในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ารายได้เราก็จะโตประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับ
อืม
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวราคาน้ำมันล่ะคะซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าปัจจัยหลักเลยในการดำเนินธุรกิจของเราตอนนี้เราเรารู้สึกว่าจะจะปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงเหมือนกันอย่างนี้เรามองยังไงจะเอ่อมีได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็มีได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่าไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยราคาน้ำมันมีอัตราการเพิ่มที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ผมว่าก็เป็นข่าวดีเพราะว่าตลอด ห้าหก วันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการติดตามราคา น้ำมันดิบตลาดโลกก็มีทิศทางที่ที่ลดลงนะครับเราก็รอว่าเมื่อไหร่น้ำมันหน้าปั๊มจะจะลดลงนะครับก็ดูว่าเป็นทิศทางที่ที่ลดลงในช่วงนี้ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
พี่ปิยะจ๋าเอ่อมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเล็งๆไว้หรือว่าที่จะเข้ามาเติมเสริมแต่งของในในส่วนของ เอ ที พี สามสิบ ไหมคะ
เอ่อโปรเจกต์ใหม่ๆตอนนี้ต้องเรียนว่าเราเนี่ยจะมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมอยู่พอสมควรนะครับก็มีลูกค้าใหม่ๆที่มีการคุยกันแต่ต้องเรียนว่า
ค่ะ ค่ะ
priority ของโรงงานตอนนี้เนี่ยอยู่ที่การบริหารสถานการณ์เรื่องของโรคระบาดซะมากกว่า นะครับการที่จะมาดูในรายละเอียดแล้วก็ปรับเอ่อเปลี่ยนการใช้รถรับส่งพนักงานนี้อาจจะเป็น priority หลัก แต่ว่าโปรเจกต์ของเราตอนนี้เนี่ยก็คือเราก็พยายามติดตามกระแสซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ติดตามที่กระแสของรถไฟฟ้านะครับเราก็คิดว่าเราอาจจะมีโอกาสที่จะเข้าไปใช้บริการรถไฟฟ้าเข้าไปบริหารรถไฟฟ้าได้มากขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะเล่าเล่ารายละเอียดหน่อยได้ไหมคะรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบไหนจะทดลองใช้กี่คันก่อนจะได้เห็นตอนไหนยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่ารถไฟฟ้าเนื่องจากเป็นสิ่งใหม่นะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเนี่ยก็คือราคาเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็คือค่าบำรุงรักษาซึ่งทุกค่ายก็เคลมว่าค่าบำรุงรักษาคงจะน้อยนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของมูลค่าคงเหลือหลังจากที่การใช้งานไปแล้วการด้อยค่าของของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยจะมากหรือน้อยแค่ไหนอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะเป็นผู้ลงทุนในเรื่องของตัวรถในในเบื้องต้นแต่ว่าเราก็อยากที่จะ เอ่อเรียนรู้แล้วก็หาโอกาสในการที่จะใช้รถไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางหน่วยงานที่ที่เขาพร้อมที่จะลงทุนแต่ว่าเขา เขาไม่อยากที่จะบริหารจัดการซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะได้มีโอกาสเข้าไปร่วมบริหารจัดการแต่ว่าไม่ใช่เป็นผู้ลงทุนในเรื่องของตัวรถนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม โมเดลน่าสนใจ มีคุยหรือยังคะพี่ปิยะถามเลยแอบถามมา
ก็ก็มีนะครับ อย่างอย่างล่าสุดที่เราแจ้งข่าวไปเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเข้าไปให้บริการในส่วนของการบริหารจัดการให้กับทางบริษัท เอ่อ อี วี พี Plus นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้เช่ารถส่วนบุคคลที่เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปทำการบริหารจัดการในส่วนของ
ค่ะ อืมค่ะ
Back Office ให้แล้วนะครับ
อืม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 ตัวนี้มันจะเป็นในตัวของเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นธุรกิจแบบใหม่หรือว่าในตัวของโมเดลใหม่ของ เอ ที พี หรือเปล่าคะ
เออผมว่าเป็นการมองหาโอกาสซะมากกว่านะครับถ้าอาจจะยังไม่ได้มองว่าเป็นภาพของเป็นธุรกิจหรือเป็น business model ที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเป็นการใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ของเราเนี่ยในการที่จะแตกลายออกไปแล้วก็มองหาโอกาสที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะทีนี้ในแง่ของทิศทางผลประกอบการเลยค่ะมองครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างคะพี่ปิยะ
ก็ในแง่ของทิศทางผลประกอบการเนี่ยผมคิดว่าในครึ่งปีแรกโดยเฉพาะไตรมาสสองเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขนะครับในแง่ของรายได้เราก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่ว่าในแง่ของผลกำไรเนี่ยเนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายที่เราต้องมีการเตรียมตัวสำหรับเตรียมรถที่จะมาให้บริการในไตรมาสสามเนี่ยทำให้ตัวยอดกำไรเนี่ยมันลดต่ำลงนะครับส่วนในไตรมาสสามเนี่ยเนื่องจากไม่ได้มีรายจ่ายพิเศษเลยตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าอัตราการทำกำไรเราก็จะกลับเข้ามาสู่
ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนที่ใกล้เคียงเดิมหรือว่าพัฒนาการที่ที่ดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าในช่วง
อืมค่ะ
ที่มีการแพร่ระบาดต่างๆเนี่ยทำให้เรามีโครงการที่จะลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ค่ะค่ะอืมปกติแล้วในส่วนของตัวอัตรากำไรเราอยู่ที่ระดับที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตัว net profit เนี่ยเราพยายามที่จะยืนให้ได้อยู่ในช่วง สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตัว
ค่ะ
gross เนี่ยเราก็พยายามที่จะอยู่ในช่วงประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม ค่ะค่ะอย่างนี้ภาพรวมปีนี้ก็ยังมั่นใจว่าน่าจะเติบโตได้ดีใช่ไหมคะเพราะว่า คิว สาม เนี่ยเราจะไม่มีดอกเบี้ยหรือว่าพวกตัวค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้ว
ครับผมก็ต้องเรียนว่าด้วยความระมัดระวังนะเนื่องจากว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราก็
ค่ะ
มองเห็นทั้งโอกาสแล้วก็เห็นทั้งวิกฤตนะครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะประคับประคองแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับส่วนโอกาสเนี่ยเราก็มองหาโอกาสใหม่ๆเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางพี่ปิยะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก เอ ที พี มากขึ้นค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าทาง เอ ที พี เนี่ยนะครับเราก็ให้บริการทางธุรกิจอย่างที่เรียนนะครับแล้วก็โครงสร้างรายได้ของเราเนี่ยก็ชัดเจนนะครับถ้านักลงทุนมีการติดตามเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าใจโครงสร้างแล้วก็รายได้แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทได้อย่างชัดเจนนะครับก็เรียนว่านักลงทุนที่ที่เป็นนักลงทุนสำหรับ เอ ที พี สามสิบ ก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ทางบริษัทและทางฝ่ายบริหารเนี่ยก็พยายามที่จะให้ข้อมูลผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางพี่ปิยะมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ